สวัสดีครับ ขอเชิญพบกับ ช่องแห่งการเรียนรู้ แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ โดย ครูอุดรสอนOnline ครับ นี้ผมมีวิธีสะกดชื่อนะครับจากภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ง่ายๆนะครับด้วย โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ อย่างชื่อ สิริการ สะกดให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับสิริการ ธนพล ธนพลแบบนี้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราไป รับชมกันเลยครับ แต่ก่อนจะรับชมนะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ไปให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมกันด้วยนะครับ เราไป เริ่มกันเลยครับ เราเปิด โปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมานะครับ Microsoft Excel นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ ตั้งชื่อคอลัมน์ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ พิมพ์ลงไปนะครับ เช่น เป็นลำดับที่ ช่องต่อมาครับ ชื่อ เป็น ภาษาไทยแล้วกัน ช่องต่อมา ภาษา อังกฤษ ขยายออกนิดนึงครับ อาจจะ เติมสีเข้าไปก็ได้นะครับ เติมสี กดเอาเป็นสีเหลืองครับ เส้น ขอบ หมดนะครับ ชื่อที่หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก ชื่อที่หนึ่งสมมติเอาชื่อ สิริการ ชื่อที่สอง พงเทพ ชื่อที่สาม ธนกฤษ ชื่อที่สี่ สมชาย ชื่อที่ห้า เนตรนภา ชื่อที่หก สมศรี ชื่อ ที่เจ็ด อภิ วัฒน์ เป็นชื่อนะครับ เจ็ดชื่อครับ ทีนี้ เราจะ สะกดให้เป็นภาษาอังกฤษอย่างไรนะครับ เราก็มาคลิกที่ ชื่อนะครับที่เราจะสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็น สิริการครับ แล้วเราก็มาที่ รีวิวนะครับ รีวิวตรงนี้ครับ เลื่อนเมาส์มาที่คำว่า แปลครับตรงนี้นะครับ แปลข้อความที่เลือกให้เป็นภาษาอื่นครับ คลิกครับ ก็จะ มาที่ตรงนี้นะครับ ขยายมานิดนึงนะครับ ก็จะมีคำว่าสิริการที่เราเลือกนะครับ แปล การแปล เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ จากไทย เป็นเยอรมัน เป็นเยอรมันนะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาครับ หาคำว่าอังกฤษครับ อังกฤษ ครับ โปรแกรมก็จะแปลให้นะครับ translator ตรงนี้ครับ นี่ครับภาษาอังกฤษครับ คำว่า สิริการครับแล้วก็ copy เลยครับ คลิก ขวาคัดลอก แล้วเราก็นำมาวางลงครับสิริการมาแล้วครับ ต่อมาพงเทพดูบ้างพงเทพ เราก็มาที่แปล นี่ครับพงเทพ มาแล้ว ลากแล้วก็คลิกขวาคัดลอก เอามาวาง ธนกฤษ นี่ เราก็มาที่แปล ธนกฤษครับ คลิกขวาคัดลอก เอามาวาง เนตรนภาแปล เนตรนภา สมศรีแปร คัดลอก วางอภิวัต แปร อภิวัตคัดลอก วางครับ ครับนี่ก็เป็น ชื่อที่ สะกดเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีวิธีการ สะกดชื่อภาษาอังกฤษ นะครับ จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ด้วยโปรแกรม Excel นะครับ Microsoft Excel สามารถสะกดชื่อได้ง่ายๆเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ